สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2565 เรามาถึงชาวราศีกุมแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาถึง 12 มีนา มาดูนะคะว่าชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มีอะไรที่จะต้องระมัดระวังบ้าง หรือมีอะไรที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ มาดูว่าชีวิตโดยรวมการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภจะมีไหม จะมีอะไรที่ต้องระวังหรือต้องป้องกันไว้บ้าง ช่วงท้ายของคลิป มาดามจะมีเคล็ดลับการเสริมดวงให้กับราศีกุมประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูนะคะว่าชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เขาเรียกว่าเหนื่อยหน่อยนะ เครียดหน่อยนะ ไม่ว่าจะเครียดกับเรื่องอะไร เครียดเกี่ยวกับเรื่องการงาน เครียดกับผู้ใหญ่นะคะ เครียดกับงานใหม่ๆ โครงการเก่าๆ ที่กำลังคิดจะเอามาลงมือทำใหม่นะคะ หรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่าเครียดจากญาติพี่น้องนะคะ เครียดจากญาติพี่น้อง เครียดจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากการที่เราผู้ใหญ่ที่เราดูแลอยู่นะคะ เราจะมีความเครียดอาจจะมาจากการเจ็บป่วยของเขาก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ย ปัญหาต่างๆเนี่ยมันถาโถมเข้ามาหาคุณนะ แต่ถามว่าคุณพอจะรับมือไหวไหม ในที่นี้เขาบอกว่าถึงแม้จะเครียดแต่ก็รับมือได้นะคะ เป็นการที่เรียกว่าฝึกความอดทนของชาวราศีกุมกันเลยทีเดียวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ เขาบอกให้ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นจากโรคของสตรีหรือถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็จะเป็นตัวคุณเอง ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่หรือไทรอยด์นะคะ หรือเกี่ยวกับระบบฮอร์โมน ถ้าบางคนไม่เป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็ระวังฮอร์โมนใครที่50 อัพแล้วฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลงคุณจะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดผิดปกติ หรือบางคนเนี่ยฮอร์โมนเปลี่ยนเนี่ยเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นมันก็มีหลายอย่างแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะก็จะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าฮอร์โมนแปรปรวนส่งผลทำให้สุขภาพแย่ก็มีนะ บางคนนะคะ ป่วยมันอยู่นั่นแหละ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องการงาน เขาบอกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คุณมีเกณฑ์ของการที่ว่าทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่าง คุณอาจที่จะไม่ได้ทำอะไรแค่เพียงอย่างเดียวนะคะ แล้วส่งผลถึงว่าทำแล้วสำเร็จไหมสำเร็จนะ จะใครจะว่าจับปลาสองมือแต่ชาวราศีกุมในช่วงเดือนนี้เก่งอะทำได้นะคะ ประสบความสำเร็จด้วย เพราะว่าเป็นคนที่มีความเก่งเป็นคนที่เรียนรู้เร็ว นะคะ ฝึกอะไรหรือทำอะไรหรือว่าศักดิ์ศรีเยอะคนอื่นทำได้ฉันก็ต้องทำได้ มันก็เลยกลายเป็นว่ามีความเรียนรู้เร็วมีความที่กระตือรือร้นนะคะเขาบอกยิ่งขยันมากยิ่งได้มากนะชาวราศีกุมนะคะมาดูเรื่องการเงินการเงินไม่ขี้เหร่นะชาวราศีกุมบอกก่อนนะคะว่าคุณมีโอกาสได้อยู่ดีๆได้เงินแบบฟุกๆก็มีนะเพราะฉะนั้นไอ้เงินฟุกๆเนี่ยมันอาจจะเป็นลาภลอยก็ได้อาจจะมีเกณฑ์ของการถูกหวยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันมีการที่เรียกว่าได้มาแบบฟลุกๆบางทีก็ได้รู้สึกยากยากแต่บทจะได้ง่ายก็ง่ายเลยทีเดียวแหละนะคะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า ได้เงินฟลุกๆมานะคะ มาดูถึงว่า ความรักกันบ้างความรักของชาวราศีกุม ใน คนโสดก่อนเขาบอกว่าคนโสดจะพบรักเก่าใครที่ความรักที่ห่างหายกันไปนานหรือว่าใครที่ยังโหยหาอาทรอยู่กับคนรักเก่าๆมีเกณฑ์ที่จะได้พบปะเจอกันแล้วนะคะรักเก่าจะยูเทิร์นกลับมาในช่วงของการที่เรียกว่ารักเก่าในที่นี้เขามองว่า คนรักเก่าต้องอายุเยอะกว่าเรา นะคะแก่กว่าเรา หรือว่าเป็นคนที่มีศักยภาพเหนือเราหรือเป็นคนที่ทำงานราชการก็ได้ จะยูเทิร์นกลับมาหาเรานะคะหรืออาจจะได้มาอยู่ดีๆก็มาปะกันแหมได้อย่างเงี้ยนะคะสำหรับชาวราศีกุมเนาะ แต่ว่า สำหรับคนที่มีคู่ครองคนที่มีคู่ครองแต่งงานแล้วเขาบอกว่าความรักของคุณดีอยู่นะแต่ให้ระมัดระวังสุขภาพของคู่ครองของคุณด้วยนะคะสุขภาพจะไม่ค่อยดีแต่ว่าคู่ครองคุณน่ะถามว่ารักไหมรักกันดีอยู่นะคู่ครองเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนจุนเจือ นะคะส่งเสริมสนับสนุนจุนเจือครอบครัวอยู่ จึงทำให้ส่งผลทำให้เขามีเกณฑ์ของการที่มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ดังนั้นเจ็บป่วยในที่นี้ก็ให้ระวังโรคเกี่ยวกับ ถ้าเป็นผู้ชายก็ ต่อมลูกหมากบวมโตหรือเกี่ยวกับเรื่องระบบกระเพาะปัสสาวะนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็ ทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ก็ต้องบอกว่า ชาวราศีกุม คู่ครองของคุณเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือค่าใช้จ่ายอะไรที่ในครอบครัวเนี่ยเขาส่วนใหญ่จะเป็นคนรับผิดชอบนะสำหรับชาวราศีกุมใครที่มีคู่นะไม่ได้หมายถึงคนไม่มีคู่คนไม่มีคู่ก็คือไม่มีคู่คุณต้องรับผิดชอบตัวคุณเองแต่คนที่มีคู่เนี่ยก็จะเจอคู่ที่คู่ครองเป็นคนดูแลรับผิดชอบก็ต้องระมัดระวังสุขภาพเขาสักหน่อยนะคะจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจจะทำงานมากเกินไปนั่งนานเกินไปก็เกี่ยวกับระบบกระเพาะปัสสาวะได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องไตได้ด้วยนะเพราะนั่งมากเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดี ใครที่ทำงานที่ต้องนั่งทำงานอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นบอกให้คู่ครองคุณลุกขึ้นขยับเขยื้อนบ้าง อย่านั่งนานเกินไป เดี๋ยวมันจะติดเชื้อนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบแบบติดเชื้อ อ่ะมาดูถึงว่า สุขภาพของคุณบ้าง สุขภาพของชาวราศีกุมโอสุขภาพชาวราศีกุมก็ต้องระวังด้วย ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้บอกได้เลยว่าใครที่เจ็บป่วยอยู่ ชาวราศีกุมใครที่เจ็บป่วยอยู่ใครที่กำลังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลมีเกณฑ์เสียเงินก้อนโตเลยนะคะ ไม่ใช่หายได้ง่ายๆ เพราะว่ากว่าจะหายต้องมีเกณฑ์เสียเงินก้อนโต หรือเป็นโรคใหญ่ๆ ใครที่ไม่ได้เจ็บป่วยอยู่ รู้สึกร่างกายผิดปกติรีบไปตรวจซะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นโรคใหญ่ๆเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าใครที่ยังเป็นวัยรุ่นวัยเรียนวัยหนุ่มสาวอยู่ สุขภาพแข็งแรงดี มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีคนคอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณอย่างลับๆ มีโอกาสที่จะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงจากการส่งเสริม สนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้มาดูถึง โชคลาภอย่างที่บอกไปว่าชาวราศีกุมเดือนพฤศจิกายนเนี้ยเขาบอกว่าดวงการพนันมันขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภ โชคลาภจะมาจากตรงไหน โชคลาภมาจากคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นคุณจะซื้ออายุคนในครอบครัว หรือถ้าเกิดคุณมีบุตรหลานคลอดใหม่ออกใหม่ คุณก็ซื้อ ส่วนต่างๆที่อย่างเช่นวันเกิดนะคะ ความยาว น้ำหนัก ห้องคลอด หรือเตียงนอนเตียงคลอด เวลาเกิดอะไรก็แล้วแต่เอาตรงนั้นแหละนะคะ จะได้โชคลาภจากคนในครอบครัว หรือคนในครอบครัวที่ว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือว่าเอ้ยเราเล่นอายุเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูเคล็ดลับการเสริมดวงมาดูก่อนนะคะว่าชาวราศีกุมจะ มีศัตรูไหม เขาบอกว่าให้ระวังคำพูดของเรา คำพูดเราที่บางทีเราพูดไปบางทีไม่ได้คิดเนี่ย จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ชอบเรา ศัตรูก็จะมาจากคำพูดของเรานะคะ แต่ถ้าถามว่าศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆมีนะศัตรูลับๆเนี่ยเขาเป็นคนที่มีอิทธิพลเหนือเราด้วย เพราะฉะนั้นทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้อย่าไปชนกับใครจะดีที่สุดนะคะ อ่ะมาดู เคล็ดลับเสริมดวงมาดามจะให้ทั้งหมด3หัวข้อนะคะ คุณจะทำทั้ง3หัวข้อเลยก็ได้ หรือคุณจะทำหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็ได้นะคะหัวข้อแรกนะคะที่มาดามจะให้ก็คือ ให้อาหารปลานะคะ ให้คุณให้อาหารปลาในวันพฤหัสตอนบ่าย2 โมง ถึงบ่าย2 โมงครึ่งอยู่ในช่วงระยะเวลานั้นนะคะ ให้ ไปให้ในวันพฤหัสนะคะ ให้แล้วก็ ทำให้เราจะได้มีความอะไรปลาอิ่ม เราก็จะได้อิ่มเราก็สิ่งที่เราให้ก็คือการให้เราก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมาอีกหัวข้อหนึ่งนะคะที่ควรจะทำก็คือเขาบอกว่าให้นั่งสมาธิ นั่งสมาธิตอนวันเสาร์ในช่วง 4 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่ม 50นะคะในวันเสาร์นะให้นั่งสมาธิ ใครที่ไม่เคยนั่งนั่งสัก15นาทีแต่ถ้าใครที่เคยนั่งอยู่นะคะนั่งครึ่งชั่วโมงได้จะยิ่งดี อีกหัวข้อหนึ่งที่ควรจะทำก็คือ เดี๋ยวนะคะขอดูนิดนึงให้สวมใส่เครื่องประดับนะคะให้สวมใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือสีมรกตนะคะสีเขียวหรือสีมรกตก็ให้สวมใส่เครื่องประดับ หยกหรือมรกตนะคะมันก็คือสีเขียวสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ แล้วปีนี้นะคะปีนี้ต้องบอกเลยว่าวันพุธอธิบดีอะไรที่มันเป็นสีเขียวเอาเลยสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นนะ ผู้ที่เกิดวัน ราศีกุม ให้ใส่เครื่องประดับสีเขียว หรือมรกตนั่นแหละนะคะในวันพุธใส่หยกหรือมรกตในวันพุธ ตั้งแต่เวลาเริ่มใส่เวลา 6:30 น.ถึง เวลา 7:30 น.ในช่วงเวลาที่บอกเนี้ยนึกขึ้นได้ตอนเวลาไหนรีบใส่นะคะใส่ในวันพุธใส่แล้วใส่ยาวไปเลยเดือนพฤศจิกาทั้งเดือนนะคะให้เริ่มวันพุธ แล้วก็หรือคุณจะทำทั้ง3หัวข้อก็เป็นผลดีกับตัวคุณเองนะคะเพราะฉะนั้น เสริมดวงแล้วอธิษฐานในสิ่งที่ดีๆนะคะ ให้อาหารปลาวันพฤหัสนั่งสมาธิวันเสาร์ทุกวันเสาร์ ในเดือนพฤศจิกายน นั่งสมาธิทุกวันเสาร์ ออกจากสมาธิอธิษฐานขอพรถวายผลบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราแล้วก็ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ติดขัดอะไรที่ไม่ดีคุณอยากได้ดีๆอะไรคุณพูดสิ่งที่ดีๆคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นคุณก็จะได้บุญได้กุศลตรงนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ